ครับขออนุญาตตอบคอมเมนต์ของท่านที่คอมเมนต์มาบอกว่า พ่อแม่ที่แต่งงานผิดเนี่ยเพราะ สาเหตุหนึ่งก็คือไม่มีความรู้ในเรื่องของศีลธรรมไปสอนลูกครับท่านก็ อันนี้ถูกต้องส่วนหนึ่งครับ จากงานวิจัยของ Pojacademy เราทำงานกับตรงนี้มาถึง 25-30 ปีนะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแตกแยก คุณรู้ไหมว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่หย่าร้างอันดับหนึ่งของโลกนะครับของโลกเลยนะครับ ในกรมสุขภาพจิตของลุงแมนเขาวิเคราะห์ออกมาว่า สาเหตุเกิดจากอะไรสี่สาเหตุ หนึ่งก็คือทะเลาะกันบ่อยๆใช่ไหม แนวคิดไม่ตรงกันเนี่ยคือ เหตุการณ์หย่าร้างนะปีละ 700,000 ถึง 1 ล้านคู่นะ สองก็คือมีกิ๊กมีชู้เนี่ยสาเหตุที่สอง สาเหตุที่สามก็คือไม่รับผิดชอบต่อครอบครัวเห็นไหม พี่น้องชาวอีสานชาวเหนือเนี่ยเราคลุกคลีอยู่กับตรงเนี้ย ในหมู่บ้านบ้านหนึ่งเนี่ยในจำนวน7ครอบครัวเนี่ยครอบครัวที่มีความสุขจริงมีแค่2ครอบครัวนอกนั้นเละเทะหมดครับติดเหล้าติดยาทะเลาะกันพ่อไปอย่างแม่ไปอย่างเยอะแยะไป อันที่4ก็คือยาเสพติด นี่คือปัญหา ที่ครอบครัวไทยเผชิญอยู่ มันเกี่ยวกับความรู้ไหมไม่เกี่ยวกับศีลธรรมไหมเกี่ยวกับวัดไหม ตรงเนี้ยไม่ใช่ประเด็นแล้วครับ วันนี้สถาบัน Pojacademy เรามีเครื่องมือ ทำงานวิจัยตัวนี้มาแก้ปัญหาเขาเรียกว่ากฎ5ข้อ ทุกๆปัญหามันเกิดขึ้นจาก1ก็คือแต่งงานผิดเรื่องอะไรผิดเรื่องโมเดลโมเดลไม่สัมพันธ์เนี่ยโมเดลไม่สัมพันธ์ซึ่งเรามี7โมเดลลองไปค้นหาดูว่าโมเดลไหนสัมพันธ์กันตรงไหนแล้วไปทะเลาะกัน โมเดลไม่สัมพันธ์ทะเลาะกันอย่างเดียวอย่างเช่นจากที่เรา consult กับลูกศิษย์ ครอบครัวเยอะๆไปเป็นหมื่นๆครอบครัวเนี่ยปัญหาเกิดจากโมเดลไม่สัมพันธ์ทะเลาะกันเรื่องง่ายๆกลายเป็นเรื่องยากบางคนเป็นโรคจิตโรคประสาทโรคซึมเศร้าก็ต้องไปคุยกับคนอื่นเนี่ยคือปัญหาอันที่สองก็คือมิติเวลา ปัจจุบันเนี่ยก็ละ สิ่งที่ทำให้คนเป็นคนเลวคนดีคนชั่วเนี่ยคือมิตินะมิติมันจะทำให้เรา เปลี่ยนเป็นไปวันนี้คือสำคัญเราต้องไปศึกษาตรงนี้ และอันดับที่3ก็คือภาวะวุฒิภาวะการศึกษานี่มีส่วน นี่คือต้นเหตุของปัญหานะครับวันนี้เราอยากจะให้ มองในมุมนี้คือยุคนี้เขาเรียกว่าศาสนามันเอาไม่อยู่ละ มันต้องมาในสายของเขาเรียกว่าภาวนาเราจะมาในสายของเนี่ยมันคือปรัชญาศาสนามันอยู่วุฒิมันไปไกลแล้วตอนนี้เรามาดูมิติเวลาในการควบคุมสติตัวเองให้มากกว่า สวัสดีครับ